กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ น้องเอ๋อยู่กับใครจังหวัดอะไรนะคะ วันนี้เรามีแขกพิธีกรรับเชิญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจ่าชาญครับ
จ่าชาญคะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรกันคะ
ครับ วันตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ มาอยู่กับจ่าชาญพามาชมอะไรคะ
พามาชมโครงการของทางโครงการของเราโครงการบ้านไร่จ่าชาญนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้ง บ้านพร้อมที่ดินแล้วก็จะมีที่ดินเปล่าแล้วก็จะรับสร้างบ้านด้วยนะบ้านนกดาวนะครับลองดูครับ
อ่า นี่ค่ะ สวยครบจบนะคะพี่ๆนะคะที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดสนใจอยากจะมีที่ดินสวยๆนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรี อย่างที่บอกค่ะ ราคาที่ดินเขาเรียกขายยังไงคะตารางวาห้าสิบตารางวาราคาเท่าไหร่บ้างคะ
เริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวา แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวานะครับครับ
อ่ามีโฉนดไหมคะ
มีโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงทั้งหมดครับครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมเจ้าของขายเอง
ครับ
ห้าสิบตารางวา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครต้องการแบบพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อยากซื้อเป็นไร่จ่าชั้นก็มีให้นะคะ
ครับ
อย่างที่บอกราคาหลักหมื่นแต่วิวท่านผู้ชมดูดิหลักล้านอะเพราะว่าวิวนะคะพาโนราม่ามากๆเลยนะคะ วิวเขาสวยๆแล้วหนูมาถ่ายเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งด้วยจ่าชาญบอกว่าต้องมาถ่ายวิวอย่างนี้แหละเช้าๆให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมพาหนูชมที่ดินกันก่อนได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
สำหรับที่ดินอย่างเงี้ยแบ่งยังไงบ้างคะ
ครับ แบ่งนี้ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับจะแบ่งเป็นล็อกๆเริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวานะครับใครจะเอาสองร้อยตารางวาก็ได้ใครจะเอาหนึ่งไร่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับมีหมดนะฮะ
โอ้โหจ่าชาญคะบอกหน่อยได้ไหมคะว่าที่ดินเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไร่ด้วยกันคะของจ่าชาญ
ตอนนี้ฝั่งนี้อยู่ไม่จะมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับฝั่งนี้นะฝั่งเฉพาะฝั่งนี้
ค่ะ โอ้ท่านผู้ชม
ครับ
เราคุยระดับมหาเศรษฐีนะคะ <laughs> ที่ดินเลยนะคะแล้วก็คือพามาชมที่ดินยามเช้าแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเจ้าของขายเองไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องจะโอนไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
น้ำท่วมไหมคะหนูถามหน่อย
อ๋อน้ำไม่ท่วมครับถ้าน้ำท่วมยินดีคืนเงินทุกบาทครับ ครับ
สาธารณูปโภคให้อะไรบ้างสำหรับลูกบ้านที่มาซื้อที่ดินเราคะ
ก็ ก็จะมีไฟฟ้าครับเพราะพวกระบบประปาพวกอะไรเนี่ยจะเราจะมีให้ครบนะครับเราจะจะก็อย่างเงี้ยที่เราเดินไฟฟ้าเข้ามาอะไรต่างๆแล้วก็ประปามีแทงน้ำมีอะไรต่างๆนะครับ
ให้ครบ ค่ะ แล้วถนนนะคะ
ถนนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถนนเรายกเป็นสาธารณะทั้งหมดนะครับ
ค่ะ โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยหนูบอกเลยว่าไฟไฟน้ำครบจบแล้วนะไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องที่ดินนะคะที่สำคัญน้ำไม่ท่วมแน่นอน
ครับ
วิวดีบรรยากาศดีใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะอันนี้ก็สามารถไปแบบราชบุรี
ครับ ครับ
นะคะโคราชอะไรสบายเลยไหมคะโซนนี้
ครับน้ำตกน้ำตกใช่ก็ไปทางนี้ได้ทั้งหมดครับไปน้ำตกน้ำตกทำทานลงทำทานลอดนะครับวัดสาลงเรือครับได้
ค่ะ อย่างเช่นไปที่จังหวัดกรุงเทพเนี่ย
ฮะ
กรุงเทพเดินทางมาหาเราเนี่ยใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงคะ
ไม่เกินสองชั่วโมงครับ
ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนฮะ
แล้ววิวสวยด้วย
วิวสวยด้วย
ยิ่งมาดูตอนเช้านี่สวยเลย
สวยเลยฮะ
แต่หนูบอกเลยว่าเช้าเร็วนะมืดเร็วเหมือนกัน หกโมงครึ่งเมื่อวานโอ้โหหนูนึกว่าสองทุ่มบ้านหนูเถอะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมมาค่ะท่านผู้ชมเรามาชมนะคะป้ายโครงการโครงการบ้านไร่จ่าชาญนะคะบ้านพร้อมอยู่โฉนดครุฑแดงนะคะราคาวิวภูเขาสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะคะราคาอย่างที่จ่าบอกเลยว่า
ครับ
ห้าสิบตารางวาของบ้านสวยๆด้านหลังอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยใช่ครับ
เลือกได้เป็นบ้านสั่งสร้างท่านผู้ชมค่ะก็คือเรามีแบบหรือว่าให้จ่าชาญเลือกแบบก็ได้ตามงบเราแต่ถ้าสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
บาทก็จะได้บ้านห้าสิบตารางบ้านบริเวณนะคะเนื้อที่ห้าสิบตารางวากับตัวบ้านสวยๆแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เงินสดและผ่อนได้ด้วยเหรอคะ
ผ่อนได้ครับ
ผ่อนยังไงบ้างคะ
ผ่อนกับโครงการเลยครับไม่ต้องเข้าไปไปที่หาแบงค์นะครับเราจัดการให้ทั้งหมด
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
ระยะการผ่อนมีมีแบบเรทยังไงบ้างแบบ ต้องดาวไหมหรือผ่อนเลย
เอางี้จะวางดาวก็ได้หรือไม่วางดาวก็ได้ให้นานสูงสุดเจ็ดสิบสองงวด
อ่าท่านผู้ชมเหมือนออกรถหนึ่งคันอะแต่เราได้ที่ดินอะ
ครับ ครับ
รถอะยิ่งซื้อยิ่งราคาตกแต่ที่ดินยิ่งซื้อยิ่งราคาเพิ่ม
ใช่ครับ
ซื้อให้ลูกหลานได้
สบายครับ
หรือว่าใครใจดีนะเงินเหลือๆซื้อให้หนูสักที่ก็ได้นะ อ่ะท่านผู้ชมต่อไปนะคะเรามาดูนะคะไม่ตรวจสอบ
<laughs> ครับ
มือคือติดบูโรอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ไม่ไม่ครับทางเราไม่ตรวจสอบครับครับ
ไม่ตรวจสอบซื้อได้กับเรา
ซื้อได้กับเรา
อาจจะมีอดีตที่ไม่ดีแต่มาจบที่นี่
ครับ ใช่ครับ
ได้ที่ดินดีๆแน่นอน
ครับ
นะคะอ่ะต่อไปนะคะมีน้ำไฟพร้อม
ครับ
ฟรีมิเตอร์น้ำด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
เลือกสีบ้านได้ตามใจชอบ
ครับ
หนึ่งห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ห้านะครับอ่าหรือ add ไลน์เบอร์นี้นะครับ
ทั้งเบอร์นะคะทั้งโทรทั้งไลน์ได้หมดเลยเนี่ยท่านผู้ชมวิวดีมากแล้วหนูมาตอนเช้าเนี่ยคืออยากได้เลยอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> วิวแบบนี้อยากได้เลยนะคะมาค่ะพาชมหน่อยสำหรับมาที่ดินตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
บ้านนี่คือของลูกค้าหมดเลย
อันนี้ของลูกค้าทั้งหมดอันนี้คือของลูกค้าเขาซื้อไว้ทั้งหมดนะฮะทางโครงการเราทำให้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วจ่าชาญมีอะไรที่จะแบบมีโปรโมชั่นดีๆหรือว่ามีอะไรจะแนะนำกับ เอฟ ซี ไหมคะที่ซื้อกับกับจ่าค่ะ
ครับ ก็โปรโมชั่นดีๆช่วงนี้นะครับ ซื้อบ้านนะครับ ฟรี ฟรีแอร์
อ๋อเหรอคะสำหรับบ้านเนี่ยค่ะ
ใช่ครับสำหรับบ้านสำหรับบ้านพร้อมที่ดินนะครับครับ
โอ้ จริงเหรอสำหรับช่องหนูหรือเปล่าเนี่ย
จริงใช่ช่องนี้ช่องเดียว
สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
อ่ะ แถมแอร์
ถ้าแถมแอร์ด้วย
ครับ
ซื้อที่ดินสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะ
ให้
ห้าสิบตารางวา บ้าน จ่าบอกแถมแอร์ด้วย
ให้บอกให้ให้บอกว่าดูมาจากช่องนี้เท่านั้นนะครับ
อ่าบูมเอ๋นะ
ครับผม ครับครับครับ
ดูจากช่องอื่นไม่ได้นะท่านผู้ชมโอ้โหใจดีขอบคุณแทน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอฟซี
ครับ
ค่ะ
ครับ
แถมโอนได้ด้วยนะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะก็ตรงนี้ก็มีเจ้าของทั้งหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับไม่ไม่หมดละทางนี้เขา
หนูอยากจะชมรายละเอียดด้านด้านนอกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ได้ครับใช่ใช่
สำหรับใครที่ชอบนะคะที่ดินสวยๆนะคะจะมีแค่เฉพาะกาญจนบุรีเหรอมีที่อื่นด้วยไหมเผื่อเขาแบบอยากได้
มี มีที่ชัยนาทก็มีครับ
ชัยนาทก็มีแต่ยังไม่เปิด
ชัยนาทก็มีครับแต่ยังไม่เปิดครับเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวช่องเราไป
แต่ยังไม่เปิด
<laughs> ให้ไปครับ
อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวพามาชมนะคะ
อ่าอันนี้จะเป็นบ้านที่อ่าเนื้อที่ที่สองแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับเนื้อที่ประมาณเท่านี้นะบ้าน
เนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ที่ดินห้าสิบตารางวาคือเราได้แบบนี้เลย
ครับ ครับ
เนี่ยไม่ต้องอะไรละแค่มีเงิน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ได้วิวบรรยากาศสวยๆเนี่ยท่านผู้ชมคือที่เราเห็นทั้งหมดนะคะเดี๋ยวหนูบินโดรนมุมสูงให้ฟังให้ดูนะคะว่าจะเห็นบ้านสวยๆแบบนี้เลย
ครับ แล้ว แล้วก็ไม่ห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องบ้านเลขที่ฮะเขาขอไว้หมดแล้วนะบ้านนั้นก็ขอละบ้านเลขที่มีให้พร้อม
อ๋อขอบ้านขอน้ำขอไฟขอบ้านเลขที่ได้ครบเลย
นะครับ ขอบ้านขอ ขอบ้านเลขที่ ครบแต่ว่าบ้านเลขที่ลูกค้าต้องจ่ายเอง
ต้องจ่ายเอง
พอใช่ครับใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าใครแบบไม่รู้เรื่องอยู่ต่างจังหวัดหน่อยก็จ่าชาญดำเนินการให้ใช่ไหมคะ
ใช่ได้ครับได้ครับได้ครับ
นี่ค่ะพาชมด้านนอกนะท่านผู้ชมคือวิวดีมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะพามาชมแล้วแล้วหลังนู้นล่ะคะ
ค่ะ หลังโน้นก็เป็นของลูกค้าที่เขาซื้อไว้แล้วทางโครงการของเราสร้างเหมือนกันครับ
อ๋อหนูพาพาหนูชมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเชิญทางครับ
ได้ดีอ่ะทางนี้นี่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยอย่างที่บอกค่ะสาธารณูปโภคครบครันนะคะอย่างบ้านเราก็จะมีถังทรงถังแซกบ่อเกิกให้ครบเลย
ครับ ค่ะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พร้อมอยู่ได้เลยใช่ไหมคะสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ ครับ
สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทถ้าเขาแบบว่าไม่ได้ซื้อสดเขาก็สามารถผ่อนได้เหมือนกัน
ผ่อนได้ครับกับโครงการนะครับ
โอ้นี่ค่ะ
เลือกสีบ้านได้ตามใจชอบครับนะฮะจะเอาสีไหนบอกทางทีมช่างของเราได้เลย
ค่ะแล้วบ้านถ้าสมมติ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทหนูไม่ชอบสไตล์แบบโมเดิร์นอย่างนั้นหนูชอบสไตล์แบบนอร์ดิกเนี้ยต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายแบบเยอะไหมคะ
อ๋อ คือ ถ้าลูกบ้านต้องการเนื้อที่เพิ่มก็ต้องเพิ่มเป็นตารางเมตรอะไรว่ากันไปตามนั่นเลยครับ
อ๋อตามรายละเอียด
ตามใช่ตามรายละเอียดว่าต้องเราต้องการเพิ่มเนื้อที่หรือจะเอาห้องครัวเพิ่มจะเอาโรงจอดรถเพิ่มบอกเรานะครับ
อ๋อครบจบนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมคือสวยมากๆเลยสไตล์นอร์ดิกแบบนี้นะคะพามาชมนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้
ได้ไหมคะ เปิดได้ไหมคะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะสำหรับสไตล์นอร์ดิกพร้อมที่ดินหรือว่าจะเป็นบ้านโมเดิร์นเรามาสรุปกันเลยค่ะจ่าชานขา
ครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ใครชื่นชอบที่ดินผ่อนได้ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสิบ ตารางวากับบ้าน
ครับ ครับ
นะคะ ใครสนใจสามารถโทรหาจ่าชานได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหกสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ห้า
อ่า location นี้ก็สามารถหาง่ายๆเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะมาอยู่โดดเดี่ยวเพราะเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับรายละเอียดที่ดินผ่อน
ครับ ครับ ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ